ขึ้นหัวข้อนี้นะครับ การปรับปรุง ความต้องการ ด้านการกรองนะครับ ไม่อาจจะแปลว่าการปรับปรุงข้อกำหนดนะครับด้านการกรองก็ได้ลองดูว่าเนื้อหาเป็นไงนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับในเชิงประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย มาตรฐานด้าน IAQ ของ ASHRAE เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาดูเฉพาะที่เป็น non healthcare ก็คือ อาคารที่ไม่ใช่กลุ่มพวกโรงพยาบาลสถานพยาบาลนะครับ มาตรฐานด้าน IAQ ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็ต้องการ การกรองนะครับ เพื่อ ป้องกันอุปกรณ์นะครับ มากกว่า ที่จะเป็นเพื่อประโยชน์ด้านสุขภาพ โอเค มาตรฐาน ASHRAE เนี่ยก็กำหนด คุณภาพอากาศภายในนะครับที่ยอมรับได้เนี่ย ตาม standard 62.1 กับ 62.2 เนี่ย ก็จะกำหนด เอาใหม่ ในกลุ่มของมาตรฐาน ASHRAE เนี่ยถ้าเป็นเรื่อง คุณภาพอากาศภายในอาคารที่ยอมรับได้เนี่ย จะอยู่ใน 62.1 62.2 นะครับ 62.1 ก็อาคารพาณิชย์ 62.2 ก็อาคารที่อยู่อาศัยนะครับ ASHRAE มี standard ที่กำหนด อัตราการระบายอากาศกับการกรองนะครับ สำหรับ อาคารที่เป็นสถานพยาบาลนะครับอันนี้จะเป็น standard เบอร์ 170 แล้วก็ ASHRAE จะมี standard สำหรับ ดูเรื่อง ประสิทธิภาพการ กรองอนุภาคเนี่ย อันนี้เป็น standard เบอร์ 52.2 นะครับ มากกว่า 90% ของคนในสหรัฐเนี่ย ใช้เวลา ส่วนใหญ่นะครับ ของ waking hours ก็คือ wake แปลว่าตื่นนะก็คือพอตื่นนอนมาเนี่ย เวลาส่วนใหญ่ของคน อเมริกาเนี่ยนะครับ จะใช้อยู่ในอาคารนะครับ ซึ่ง ก็จะถูกครอบคลุมนะครับด้วยกลุ่ม มาตรฐาน ASHRAE เหล่านี้แหละนะครับ โอเค ก็ในภาพรวมของย่อหน้านี้ก็คือว่า ในอดีตเนี่ย ASHRAE เนี่ยมีมาตรฐานเรื่อง IAQ ก็จริงนะครับแต่ว่า เป็นการ กำหนดเรื่องการกรองอากาศเนี่ยเพื่อป้องกันพวกอุปกรณ์มากกว่า ไม่ได้คำนึงถึงสุขภาพเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีมาตรฐานด้าน IAQ รวมๆใหญ่ๆนะครับ 62.1 62.2 ถ้าเป็นสำหรับ Healthcare ก็จะเจาะไปที่ เบอร์ 170 ถ้าเป็นเรื่องประสิทธิภาพการกรองก็จะเป็น 52.2 แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 90% ของคนอเมริกันเนี่ย ตื่นนอนมาเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในอาคาร ซึ่งมันก็จะถูกครอบคลุมด้วยมาตรฐานกลุ่มนี้แหละนะครับ